จังหวะที่เอามือจับปุ๊บขึ้นมาเขาประกาศว่าเป็นใบแดงเป็นไงครับ
ใบแดง ก็ก็ล้มทั้งยืนเลยครับวันนั้น
โอ้โห
ก็หิ้วปีกเลย
คือ หลังจากนั้นก็ได้เข้าสู่กรมทหาร
ใช่ครับใช่ผมไปผลัดสองครับก็จะเป็นช่วงปลายปลายปีแล้ว
อืมก็คือ
ช่วงพฤศจิครับ
ผัดสองต้มต้มเท่าไหร่
เออตอนนั้นจะเป็นต้มสามครับ
นึ่งมีไหมมีนึ่งไหม
โอ้ไม่มีครับนึ่งไม่มี
แล้วซ่องอ่ะซ่องมีไหม
ซ่องเอ่อไม่มีนะฮะ
ซ้ำล่ะซาซ้ำ
ซ้ำ ซาซ้ำนี่ไม่ควร
อ๋อไม่ควรแล้วซาซี่นี่
สี่สี่สี่ไม่ไม่ไม่แล้ว
อ๋อไปผัดสองไปอยู่หน่วยอะไรครับ
ใช่ใช่ เออเป็น ตอนนั้นเป็นหน่วยรบพิเศษด้วยครับ
หน่วยรบพิเศษนี่คือก็ต้องเชี่ยวชาญในเรื่องการรบแน่ๆถูกไหม
แน่นอนครับแน่นอน
มีมีใช้อะไรบ้างครับอุปกรณ์หน่วยรบพิเศษ
เอ่อที่เราใช้กันส่วนใหญ่จะเป็นเป็นผ้าชุบน้ำ
มีผ้าชุบน้ำ เอาไปทำอะไรอ่ะ
ก็ก็จะมีเช็ด ลบพวกคราบสกปรกบ้านนายอะครับ
อ๋อ
เอ่อเราเราไม่ได้มีแค่ผ้าอย่างเดียวมีสกอตไบรท์ด้วย
อืม สกอตไบรท์ด้วยอันนี้
ก็จะเป็นล้างจานครับ
ล้างจานอันนี้ก็ลบเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับเป็นลบเป็นลบคราบจากจาน
อ๋ออาหารเศษอาหาร
มีเหมือนกันใช่ใช่ค่อนข้างที่จะ
พิเศษมากเลยครับผม
พิเศษพิเศษครับ
คือไม่ได้ลบธรรมดา
ใช่ครับใช่
โอ้โห